โอ้ว่าน <plane>. ี <niño sharing> oh, ่ว่านีได้ว่านีได้ว่านี่ว่าทหารว่านี้ว่าตำรวจว่าตำรวจมหาว่าอันนั้นอันตำรวจอันนั้นเด็คนลเมืองเดอตำรวจคนลเมืองโอ้โอ้โอ้ลมดีเว้ยอยู่ท่านักเลนนะ เอาปึบฮึบฮึบคอนกลุ้มกลุ้มงเป็นไงที่เราเองงอองนงานนี้เอตุฉุหจ้งมันกลคอนบอกให้เตั้มเนาะตั้มแรงตั้มแรง่าเตงเอาน้ำใช้ก้นน้าใก้นเฮ้ยยังมีน้าอยู่เนี่ยในนคู่นี่น้ำคู่มีอยู่คอยคอยเอาคอยซีซใช่นึนงงานให้ม

เออาี้กเดียวจะให้เด้อเบียกเต็มที่นะเราเมือนเน้นไปมันกินส่้นปูนเส้นปูนสิใส่ยหองน้ำได้เลยใส่บริการได้หรอป้าใส่งานบ่เปิดนไเปิดเปิดซิ่งแล้ว่พรอมใส่งานไหนบ้าอตารวจอ่ะอว่านี่ว่าว่านี่ว่าทหารว่านี้ว่าตำรวจว่ตำรวจมหาวะ นั่นตำรวจนั่นเด็กพลเมืองอดิอตำรวจพลเมืองตำรวจเป็นไมอย่างก่อนเนาะเอ้ามาหาติงยังบุเนว่าพระเจ้านี่ได้ใชสบายดีเนาะสบายดีเป็นมาเป็นมาพเจ้าในไหนก็ห้องห้หอนทำรวจเจ้าปุทวีก็กับน้องบุตรทวีมาดจักนี่ยด้อเนาะเรงเรงเรงต่อ ทำเรายปเวียนาแก้ว่าแม่พระมากับมในเวียด้ยโอ้หมชือโรบอต้ากัสีซบนึงลงกั้งเลยบมันเท่คนนันแบบเนาะต่มั่เมั่อโอ้ยได้ไอ้ยด้ไอ้ด้ว้างไงพุงพุ้งเริ่มอกแล้วบหดนี้พุงเนาะโอ้ยมาจีนมาจากดประมาณ มาวัด40สามสิไปปามปดสามสิเก้าเนี่ยไปแม่บอลต้องใช่ปะบอลว่นอาทิตเอออาทิติดเหนักหนักนันักน้ำปูนเอ้มาแจกว่าอาบอยู่ว่น้ำอาบอยู่่าบิดหนึ่งานเชืทอหรอฮะคิดหนึ่งจะอาบเทื่อหนามนะาเือเออจะไรอยงน้นาำว่านี่พอได้อาบน้ำหมดแล้เอจะอะไอาบอยู่ว กินเจ้าเ็้าเคยกินข่าวอยู่แลย嘛 <c oughs> ถามคำถาม,ถามายังไงคำหนึ่งมีจังมิดก่อนห่าอ้ยวูนี่ไหอ็นเยนกินขมือคำหนึ่งมีจังมิดก่อนเ้เนนำอันนั้ บันดา <suppression> บรรดาต้องนับด้วย <èn> บรรดาเด้อ <Option> น <wrote> ับแต่ละคำต้องนับบัดละถามขึ้นบัดอาจิตได้กินมือจะคั่มหนึ่งมันจฉมิดเพ่งหน่อยพกจะพักกันไหมยืดหน่อยไปถามเขาจะเรอเขาจะเรตอบถึงแมวนนั่นเนาะไม่อยากเด็กหน่อยไม่ต้องเลยนายเบียดมันหนิเนาะเห็นปะเป็นยังในซอยประชา่างจะอืมฮู้ดังฮู้ดังคือเปี้ยวป็นยังฮูดังคคิดดือ หอนไส้ก็คือหอนปูนหอนไส้เหมือนกันหอนไส้หอนไส้เลยไส้ก็หอนปูนเไหนหอนปูนยัง่้อยู่ปาปะพาเพิ่นไปของน้มง้มดูไปเนาะไปเดี๋ยวเรตาม้มไปครัจ้าพี่นเอ๋เนาะมาเป มาแต่เฮือนของทางเอิยนวลพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีทางน้องสายฟ้าเพื่อนกันเรนมาอ่าตอนรับพี่น้องเนาะจากสบายดีแล้วพี่น้องเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีกันเบื้องสู่คนพี่น้องเนาะหรือว่าจะอยู่ในแหลกต่างประเทศพี่น้องเห็นเนาะกันยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวซาดีซาแนลอีกแล้วพี่น้องเนาะพบอพ่อกันคือเก่าพี่น้องเห็นเนาะโอ้เน็ตยังตาพี่น้องเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้พี่น้องด้วยเนะาะพี่นออ้อยกับบได้มาหาข้างนอกบพี่อ่าที่ว่าสามสามสี่มือได้พี่น้องเนาะตั้งแต่มือที่ว่ามาหานอก,ก่นะบได้มาเลยพี่น้องเนาะตั้งแต่มือพูดแหละอ่ากินข้าวสมัครขี้พ่นอะไรพี่นออ้อยฮ่าฮ่าฮ่าอู้มากนี่กองทรายจึงเทือนเทืนอยู่พี่น้องเห็นเนาะฮ่า,าโอ้พี่น้อย มันกลักมากับสีนมกุ้มใจพี่น้องเลยวีพี่น้องอจเจ้า,งงานนเป็นไปอีกว่างานเลยสามาคีคือพลังม,มันเปี่ยกเนาะนอนฮอนยากเลย มันมันบวกคืออันมันบวกคือชายอันนั้นดิชายชายแห่งไหนชายงมาชายเปียกอย่างรลอนเาี่แลกกันนักอีกสร้างสร้างสายผ้าผ้าเน็ตโหหัวสร้างกันพูดแล้วบโบสาบเรยอรสาบเรียบร้อยยังเจ็ประตูมัาป็นยังไม่เจอกระทหนอพี่บออืมะไรอ่ะอืมไปอพูน น้องบุตรี้ใจิยังไบ้างน้องบุตรวีสิก่อยปูนบ่สิ่อยปูนนะอืมโอยเี่็นเนาะเียงานเปนาะน้องบุตรวีสบายด้น้องเด้วหอนชาป้าไว้ก้อนพุนเหมือนกันอะไรเนียบ่

ปาปาเดี๋ยว่าค้ายุคให้วันนี้ใฮ้ปล้าำเป็นฟระเอามือโอ้ลมได้นนีิเนาะ ล้มไปดีเว้ยมีเลยได้มีแล้วบ่ไปเห็ดไห่นะจ๊ะเฮ้ยบ้าขี้เห็นบ้าวอเฮ้จะปล่อยป่อยยูไซบ่เอออเทียด้วยบอฮ้อนหนาวบ่ป่ะาปนรรปาปูนกระหอนบ่ใช่ ช่วยใช้รเพ่อนใช้ช่วนป่านเลยบ่เอมันเป็นก้อนบ่าโอเคระวังเลยอย่าหุดใจลมเลยคอนเลยอ่อไปหน่อยเฮ็ดเลยเนาะอ่าเซียนเลย ดได้ประสบการณ์ใหญ่มากเป็นมือเว้นมืหย่าให้ดีเนมาสวนอมาสอดภาษาไพไพเนี่ยข้ามาหาน้องบุตรพี่โซนเมื่อนี้ไพมาหานี่บาต้าบาตาบ่หมดนี่ข้ามันเป็เพื่อนเออข้าวัดเดือเพื่อนบาตาก็มาเหียดมาหาบ่มนี네่พ่อเลยมอยังยจะถึงก้นนั้นคุณจะได้ถงะได้เลยใ่กันเ่นอะไรได้ มามาอีบ่เออใส่ันนี้เอาเอาแต่ในตน่านี่เอาต่เอานนี่อวนเออวงโอ้ถือกันได้่อนไปก่อนพอแลอแล้วเอาย้านักเลยนะเอาึบึบปึบนกุ้มกุ้ม เงยงอ่ะในงานนี้เห้ชูุกเจักมันก็เลยค้อนบอเหตดนปนตำด้วยอยู่ใต้าะสภาพค้อนน่ะเสียบตาด้วใครดูคนดูก็เอเอาผสมบัดนี่ผสมเป็นบ่บ่ครับอันนั้นอันนั้นคุณเอาได้ตัวน่ะอาคุรีคุรีใช่ก่อนบอกอ่้แล้ว

โอ้ตง <ane> ้เจ <il> ้านานดีเนาะอ่ะเดรียวเบื้องพร้งก่อนคุเลคุเลโอ้สบายดีนะพ่อเด้อสบายดีอ๋อตัวบอลนี้เลวได้ม่บอลนี่ฟองอากาศบอพ่อไปนี้เรียพว่ฟองอากาศนะแม่เออ เวลาเราไม่ด้จอดคางเนาะเออเราัออโอ้จังากเป็นอีกโอ้หน้าซิเกอนเลวะน้องเฉพาะน้าซิเกอนจังากเห็นว่าพอชาเราเห็นได้เห็นบ่ะเออกัมีฟองแล้วฟองน้าจะน้ำจะคือเยอะฮนเฮ็ดเป็ดเนาะาจ้าก่อนเนาะโอ้เห็นในยูทูปไปเด้อ เออเอาใหญ่มากเลยปเป็นลูกมือพ่อสร้างลีงามนายด้อมันมโยนรเออเเอาพอาะ้วฮะปั่นไปโละว่าฮฮเหกันเก็ดกับเห็ดเออเสียคนกันขียนหู้เนาะมอยากเป็นดอ่า่หามกับ่ได้แล้วบันตัเปนกระักจอยดกระยัา่ดยัน้งเอ้าเฮ้นี่วกเาเนงหลังาว่านี่โอหันเน โอ้คือเห็นผู้สาวมั้งน้ำบอกมาซอยบอกว่านไงเนี่ยพอยอกพอช่างคนก่อนพี่น้องเนาะเห็นในคลิปทั้งหมดเซนพี่น้องเลยอ่าเห็นมาเห็นมาซอยกันแต่คนมาซอยมื่อเดียววะพ่อเซนหน้าหวานนะฮะเซนหน้าเซนผมมาคนมาเหรอเฮ้ยตัวบอา์อะไรเบอา์เซนคนเมาเหรอเซนล้วไปใช้บนเมาวัน าจะบอกคเาจจำจำพิษนะว่าเห็นในคลิปว่าเียนอยู่เจตัวคยนะเอออเห็นอยู่นะเรานมาเป็นเชียงเข้าว้นันะเานะเออเอบสไลแล้วบลหลัไสายยเออปล่อยรูปมอหแ่กังจังนันม้เออของนี้แล้วแลร่องนี้แล่ไ้วโอ้ เี๋ยวจะอร์อมใส่งานมาเน,ะน,นะานะีแเดี๋ยวก็ติดเสติดาบานประตูกับถือว่าสำเร็จเนาะตน,นปรยข,ของน้ำหนึ่กับคุณแะเนาะเรือนต่อได้นลพออ่าเรอนบร้อเดี๋ยวของน้ำเาเรือนคุแลนทอนสุดท้ายวันนี้เนาะไปแน่ได้ใ่เลยแมน ลไม่ได้ไปไกลเราบันเอ้เกือบกระบุชัยเลยเนาะเย้เขาไปบันทางนี้คับนี่ครับันเนาะเออเกืบเกือบกระบุชัยเลยนี่ยันปูกระตีมเนาเออเฮ้ยปัเรงไหเฮ้มอเอา

คืโอ้้ใดน้อน้องจะพ่ายเนาะขึ้ใดแห้เงแล้วบกอ๋อเป็นอะรแล้วมันบกออตอนนี้มทสอตัวอะไรคราบว่าเป็นลูกช้างแล้วแล้วอ่าเป็นลูกช้างแล้ว

เอาเอาเอาาโอ้ยยังคือเป็าวบ้วนอยู่ดิน้อวันนี้ยังเป็่จังวันเออเป่งแหวนนี้นะเป็นใครสั่งเป็นอ๋อไอันนี้ทีแรกเลยดิวันวนี้ได้ยังวันนี่แกวันนี้ว่เห็ดนี่ว่ข้างนอกว่ขางเออข้างนอกะกลังคาเนี่ยได้วานเออ่ไได้ปเอาละ จะไปวกทังทั้งหูไทังลุนเด้อเอาแป้นหองคนเหยียบตดอ้าฟ้าแปงนใจดีนี่แท้เนี่โกอรถดเครื่องออกลูกครถามแจนไสองคนในนอกจะเอาเครื่องนี่ยช่ยอาม่าเถอะนะเด็ดเลเนาะเาประช่ามอบงานให้แลวบาดเียเอาเครื่องอกเจ้ากะตีเลยก็ส่้นึ้นรถน้เท่น้อย

แหงแล้วมันแหงแล้วคุณพี่พี่กูนจะกอยพี่เออปล่อยักคูก่อนเกคูเกคูอาน้ำเกคอนน้ำกอนเฮยังมีน้ำอยู่นี่ยคูนี่น้ำคูมีอยู่ค่อยค เอาคอยซีดๆใช่นึ่งงนึงอาย่อยมอพอ,พอได้พอได้เีวมเลยพดเันชีเลวพูดก็อ,อ,อยเส้นหน่อยเอาเดี๋ยวมันจีเดี๋ยวบุเบิดี๋ยวมันจีแข็งไหแมนกลางหน่อยกลางญ่ อันก็เตดเลยพี่งเลยเนาะใช่อ้าบานโคดัคู่ละคู่รดบาทนี่คู่เดียวกันก็ได้ดักว่างเนาะเอ้งบาทเออเออโอ้โหเฮ้ยิเลยเฮตุใดไปเอ้าเหตุดบานี่ เงียได้ละเอาอ้นี่เตาเนี้ตัวนี้อาตัวิงใหญ่เนะมาห้องน่ยนี่นตัวใหญ่นี่มาห้อง่ะนี่ส่วนใช้นเละสิบหก่นี้แกอาโมเมนต์เอาเนั่นเลยนาอนี่่คักขคักขึ้นปับทีนี้เออ

ได้กับรูปรูปรูปเือนใโอ้คือคืมันจะ่าง่านกแอวของหน้าเนาะแม่น้องจะเลก่งลอันเด็ดเนาะแม่อะไปอมันงจะด้งดเพรคือมัชุ่มเพาอวอวมันด้วเก็บแอวมัเอียดด้วยดีกว่า่าดงาน่การยืดอ่ออเราี้เขา เงียบต้อมาหน้เนาะเงียบพี่ไฟได้ขึ้นมาพอทางมาหนีิเน้นเบาชิดเบาเบียดมาตาาตาบ่อช่วได้ทางอันบอรลี่เป็นไปฟ้าเนาะแต่ไปส่งดูไอ่บ่อยานมาหอดเดยดิมาหอดแล้วมาหอดมาหอดึงอาจจะช่วงนบใบหละ เติ่นไปนะเฮาว่าตัวไรอย้งนอกเนาะเพิ่นเพิ่นได้ว่าบ่เพิ่นก็เพิ่นกําลังมาฮอดเด้คือเฮาว่าออกมาได้เช้า่ว่าแม่นแล้วเจ้าปนอนเรียนี่แม่นเเพิ่นเช้าเช้าีะ่าีคเบิ่งคิว่าียังนันนีเป็นเครื่องเจ้าซื้อปาดขึ้นน้องสปาดขึ้นถึงเม่านี่เช้ากันได้แก้ไขโอ้ยว่ อ่าปัดค yeah, ิดเชงคำนั ko ่นว่าฮิตแอแบบวไปตุ้มวิตุ้มนี่เขาให้ร้องสายฟ้าฮิให้เลยก็ได้เออ่ต้องยากนะไปึงลไปึงลดไปเติมเตมยังตุ้มเี่ยิลิกมอน่าใส่แล้วใส่โอ้ใส่ถุบอกส่ถมอผขิ้างวเห็แล้วอ่ดะ โอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งก่อนก่อนล่ะเฮ็ดคือเฮ็ดบ่เข้า่ะเอ๊ะินเต็มหมดลเฮเฮ็ดใดบ่ด่เฮ็ดเอายๆเอาซือบ่ยดีอออเตื้อกับอันนี้ก็ยังสิมเตื้อเฮาได้ดินทํายเนาะแม่นๆเออนี่บ่สร้างบ่ดพอดีกับอันว่าบดินได้บ่หน้าพื้นดินเลยนี่น่ะแม่น เ no. พื่อได้่ทุมดินเนาะน้องเสือผ้าสันนี้ครับรางวัลรางวัลเนาะนี่เจ้ากระลูกคืนนี้เยือนแปะเชลโลดุ๊กแปะเชลลี่โอ้เออพอแล้วโอเคแล้วย้ายมานี่มาใส่เท่งดอกชิดตาไปลูกไปมันชุวยได้ข้าคนนี้หนี่เนาะ โอเคกเห็มันเต็มกว๊ะเฮ้ยไปเถมาเดีบ่เลยเจ็จงาทำชิบแล้วข้าเ็ดอย่าน้เนาะบมดหดทดสอบนะนี่เนาะบทดสอบปบัชิบเลยปั๊บัชิบเลยวะจะได้มักชิบหรือมัอยังเนาะ โอ้เนี่ยหญ่เาว่าเก็บด้วยมเไม่กินม่เก็คุ้ค่าแลบถือว่ามุ่งยิบรเนาะดีแดงต้องจะถูกจะแพงคอยเดงไม่ก่อนบ่อ่านี่จะเป็นล้านดังเป็นหน่องเนาะเอ่อจะว่าผอมใส่งานพี่น้นองเนาะแต่แรงเพรใส่บานประตูเป็นนองเนาะ

ปั๊บมักชิบเรือนี่เนาะขบรถซาไ้ก้อนนี่เห็นเฮ้อะไรเี่เ้ย่าฮ่า่้ามี่น้าเมื่อรพี่เตาดยังม่อพ่เตาวะ

เบิ่งพว่าบ u เองก็ยังฮิดบเปนน้นมือนได้สิเพิ่นยังอก b ่ t เฮาเอามือนอ b ี่น้อามือลูกมือรูปแล้วบอี่มือรูกโอกเตาเลยด้เออจพอยังบอกนอกๆอเตาเลยเนางยลงหเนามือมือสิบอพอกมันงบ่รอบมันบาะแข้งตือต ีได้มีข้าวยังเพิ่มเติมอีอยู่บอกพอสร้างพอแจ้งมาอย่างเพิ่มเติมนีอกบอก็มีแต่เ่เหตุตกเตาหมดและอย่อาช่องหอกเอน้ำสิแชรแชมละลายลูกแชรมันเต็มมเราะูนเดินแชรน้ำลุ่มแชรมเมชน้ำก็ได้แชน้ำก็ได้สิน้ำสกอนเอว่าใกอของนอนก่อนอ๋อกอของนอนก่อน Lúc nào cũng đó. Rồi. Cái này phôi sang ngon thì Nào đi. Nào đó, đẹp. Ừ. ừ. Tên cứ muốn mới là tiền. Ừ. Bố định, bố định ừ. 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 วีแคนเนาะเนาะี่มน้อเูลนาะ่อน้านาพี่น้องเนาะทางวัสดีกสิเดอขอจบคลิปซะกอนพี่น้องเนาะทีกพลาดจังเดก็ขอโทษขอภหยได้พี่น้องด้อเนาะขอบคคำจารได้ทางวัดสดีเนาะอ่าขอบนันทูเนาะขอโทษขอภัยน้หลพี่น้องเนาะอากดื่นกัฝากกดไลค์กดแชร์ก็ติดตามได้พี่น้องด้อเนาะ เวิองโฆษณาให้แน่พี่น้องเนาะลำรับพอจากไปแล้วเนาะอยู่ดีมีแหงทุกท่านทุกคนเนาะสบายดีพี่น้องเลยเนาะสบายดี